หลวงปู่มั่น เจอยักษ์ พระอาจารย์มั่นผู้ใจสงบตั้งมั่นเป็นอันดี ท่านได้เที่ยวจาริกไปตามจังหวัดต่างๆ ไปเที่ยววิเวกทางถ้ำสาริกาเขาใหญ่ จังหวัดนครนายก ใกล้กับน้ำตกสาริกา พักอยู่ถ้ำสาริกาสามปี ขณะที่พักอยู่ในถ้ำนั้น บางครั้งเวลาไปส้วมถึงกับถ่ายเป็นเลือดออกมาอย่างสดๆ ร้อนๆก็มี ฉันอะไรเข้าไปแล้วไม่ยอมย่อยเอาเลย พยายามอย่างสติปัญญาลงไป ในทุกขเวทนา แยกแยะส่วนต่างๆของธาตุขันธ์ออกพิจารณาด้วยปัญญาไม่ลดละ แต่เวลาพลบค่ำถึงเที่ยงคืน คือ ยี่สิบสี่นาฬิกา จึงลงเอยกันได้ ขณะนั้นโรคก็ดับ ทุกข์ก็ดับ ความฟุ้งซ่านของใจก็ดับ พอจิตรวมสงบลงถึงที่แล้ว ถอนออกมาขั้นอุปจารสมาธิแล้ว จิตสว่างออกไปนอกกาย ปรากฏเห็นมีบุรุษมีรูปร่างใหญ่ดำ และสูงราวสิบเมตร ถือตะบองเหล็กใหญ่เท่าขา ยาวราวๆสองวา เดินเข้ามาหาและบอกกับท่านว่า จะทุบตีท่านให้จม ถ้าไม่หนีจะฆ่าให้ตายในบัดเดียวใจ ตามทีที่ผีบอกกับท่านว่า ตะบองเหล็กที่เขาแบกอยู่บนบ่านั้น ตีช้างสารใหญ่ตัวหนึ่งเพียงหนเดียวเท่านั้น ช้างสารนั้นต้องจมลงไปในแผ่นดินแบบจมมิดเลย โดยไม่ต้องตีซ้ำอีก ท่านได้กำหนดจิตตามร่างผียักษ์นั้นว่า จะมาตีและฆ่าอาตมาทำไม อาตมามีความผิดอะไรบ้าง ถึงจะต้องถูกตีถูกฆ่าเล่า การมาอยู่ที่นี้มิได้มากดขี่ข่มเหงหรือว่าเบียดเบียนใครให้เดือดร้อน พอจะถูกใส่กรรมทำโทษถึงขนาดตีและฆ่าให้ตายถึงเช่นนี้ เขาบอกว่าเขาเป็นผู้มีอำนาจรักษาภูเขาลูกนี้อยู่นานแล้ว ไม่ยอมให้ใครมาอยู่ครองอำนาจเหนือตนไปได้ ต้องรีบปราบปรามและกำจัดทันที ท่านบอกว่า ก็อาตมาไม่ได้มาครองอำนาจบนหัวใจใคร นอกไปจากปฏิบัติบำเพ็ญศีลธรรมอันดีงาม เพื่อครองอำนาจเหนือกิเลสบาปธรรมบนหัวใจของตนเท่านั้น จึงไม่สมควรอย่างยิ่งที่ท่านจะมาเบียดเบียนและทำลายคนเช่นอาตมา ซึ่งเป็นนักบวชทรงศีล และเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้า ผู้มีใจบริสุทธิ์และมีอำนาจในทางเมตตาครอบไตรโลกธาตุ ไม่มีใครเสมอเหมือน ท่านซักถามและเทศให้ผีร่างยักษ์ฟังในขณะนั้นว่า ถ้าท่านเป็นผู้มีอำนาจเก่งจริง ดังที่อวดอ้างแล้ว ท่านมีอำนาจเหนือกรรมและธรรมอันเป็นกฎใหญ่ ปกครองมวลหมู่สัตว์ในไตรภพด้วยหรือเปล่า เขาตอบว่าเปล่า ท่านจึงพูดว่า พระพุทธเจ้าท่านเก่งกล้าสามารถปราบกิเลสตัวที่คอยอวดอำนาจว่าตัวดี ตัวเก่งอยู่ภายใน คิดอยากตีอยากฆ่าคนอื่นสัตว์อื่นให้หมดไปจากใจได้ ส่วนท่านที่ว่าเก่ง คิดปราบกิเลสดังกล่าวให้หมดสิ้นไปบ้างหรือยัง เขาตอบว่ายังเลยท่าน ท่านว่า ถ้ายัง ท่านก็มีอำนาจไปในทางทำตนให้เป็นคนมืดหนาป่าเถื่อนต่างหาก ซึ่งนับว่าเป็นบาป และเสวยกรรมหนัก ไม่มีอำนาจปราบความชั่วของตัว ที่กำลังแผลงฤทธิ์แก่ผู้อื่นอยู่ โดยไม่รู้สึกตัวว่าเป็นผู้มีอำนาจแบบก่อไฟเผาตัว และต้องจัดว่ากำลังสร้างกรรมอันหนักมาก มิหนำซ้ำ ยังจะมาตีมาฆ่าคนซึ่งทรงศีลธรรม อันเป็นหัวใจของโลก ถ้าไม่จัดว่า ท่านทำกรรมอันเป็นบาปหยาบช้ายิ่งกว่าคนทั้งหลายแล้ว จะจัดว่าท่านทำความดีที่น่าชมเชยตรงไหน อาตมาเป็นผู้ทรงศีลทรงธรรม มุ่งทำประโยชน์แก่ตนและแก่โลก โดยการประพฤติธรรมด้วยความบริสุทธิ์ใจ ท่านยังจะมาทุบตีและสังหารโดยไม่ได้คิดคำนึงถึงบาปกรรม ที่จะเป็นเหตุฉุดลากท่านให้ลงสู่นรก เสวยกรรมอันเป็นมหันตทุกข์เลย อาตมารู้สึกเมตตาสงสารท่าน ยิ่งกว่าจะอะไรในชีวิตของตัวเอง เพราะท่านหลงอำนาจของตัวเองถึงกับจะเผาตัวเองทั้งเป็นขณะนี้แล้ว อำนาจอันใดบ้างที่ท่านว่ามีอยู่ในตัวท่าน อำนาจเหล่านั้นจะสามารถต้านทานบาปกรรมอันหนักที่ท่านกำลังจะก่อขึ้น เผาผลาญตัวเองอยู่เวลานี้ได้หรือไม่ ท่านว่าตนเองเป็นผู้มีอำนาจอันใหญ่หลวง ปกครองเขตเขาเหล่านี้ แต่อำนาจนั้นมีฤทธิเดชหรือกรรม และหรือทำไปได้ไหม ถ้าท่านมีอำนาจมีฤทธิ์เหนือธรรม แล้วท่านก็ทุบตี หรือฆ่าอาฆาตมาได้ สำหรับอาตมาเองไม่กลัวความตาย แม้ท่านไม่ฆ่าอาตมาก็ต้องจักตายอยู่โดยดี เมื่อการของมันมาถึงแล้ว เพราะโลกนี้เป็นที่อยู่ของมวลสัตว์ผู้เกิดแล้วต้องตายทั่วหน้ากัน แม้ตัวท่านเองที่กำลังอวดตัวว่าเก่ง ในความมีอำนาจจนกลายเป็นผู้มืดบอดอยู่ขณะนี้ ท่านก็ไม่ได้เก่งไปกว่าความตาย และกฎแห่งกรรม ที่ครอบงำสรรพสัตว์ทั่วสามโลกธาตุไปได้ ขณะที่ท่านอาจารย์มั่นซักถาม และเทศสอนบุรุษลึกลับทางสมาธิอยู่นั้น ท่านเล่าว่าเขายืนตัวแข็ง บ่าแบกตะบองเหล็กเครื่องมือสังหารอยู่ เหมือนตุ๊กตาไม่กระดุกกระดิกไม่ขยับเขยื้อน ถ้าเป็นคนธรรมดา ก็ทั้งอายทั้งกลัวจนตัวแข็งแทบลืมหายใจ แต่นี่เขาเป็นอมนุษย์พิเศษ จึงไม่ทราบว่าเขามีลมหายใจหรือไม่ แต่อาการทั้งหมดแสดงให้เห็นชัดว่า เขาทั้งอายทั้งกลัวท่านอาจารย์มั่น จนสุดที่จะอดกลั้นได้ แต่เขาก็อดกลั้นได้อย่างน่าชม ตอนท่านแสดงธรรมจบลง เขาได้ทิ้งตะบองเหล็กจากบ่าอย่างเห็นโทษ และเปลี่ยนภาพจากร่างมนุษย์ลึกลับ ที่มีกายสูงดำใหญ่ มาเป็นสุภาพบุรุษพุทธมามกะ ผู้อ่อนโยน นิ่มนวลด้วยอัธยาศัย แสดงความเคารพคารวะ และกล่าวคำขอโทษท่านอาจารย์ แบบบุคคลที่เห็นโทษสำนึกบาปอย่างถึงใจ ซึ่งต่อไปนี้ เป็นใจความของเขาที่กล่าวตามความสัตย์จริงของท่านพระอาจารย์มั่นว่า กระผมรู้สึกแปลกใจ และสะดุ้งกลัวท่านแต่เริ่มแรก มองเห็นแสงสว่างที่แปลกและอัศจรรย์มาก ซึ่งไม่เคยพบเห็นมาก่อน พุ่งจากองค์ท่านมากระทบตัวผม ทำให้อ่อนไปหมด แทบไม่อาจแสดงอาการอย่างใดออกมาได้ อวัยวะทุกส่วนตลอดจนจิตใจอ่อนเพลียไปตามๆกัน ไม่อาจทำอะไรได้ด้วยพละการ เพราะมันอ่อนและนิ่มไปด้วยความซาบซึ้ง จับใจในความสว่างนั้น ทั้งๆ ทที่ไม่ทราบว่านั่นคืออะไร เพราะไม่เคยเห็น เท่าที่แสดงกิริยาคำรามว่าจะทุบตี และฆ่านั้น ไม่ได้ออกมาจากใจจริงแม้แต่น้อยเลย แต่แสดงออกตามความรู้สึกที่เคยฝังใจมานานว่า ตัวเป็นผู้มีอำนาจในหมู่อมนุษย์ด้วยกัน และมีอำนาจในหมู่มนุษย์ที่ไม่มีศีลธรรม ชอบรัก บาป หาความชั่วประจำนิสัยต่างหาก อำนาจนี้จะทำอะไรให้ใครเมื่อไรก็ได้ตามต้องการ โดยปราศจากการต้านทานขัดขวาง มานะอันนี้แล พาให้ทำเป็นผู้มีอำนาจ แสดงออก พอไม่ให้เสียลวดลาย ทั้งๆที่กลัวและใจอ่อนทำไม่ลง และไม่ได้ปรงใจว่าจะทำ หากเป็นเพียงแสดงออก พอเป็นกิริยาของผู้เคยมีอำนาจเท่านั้น กรรมอันไม่งามใดๆที่แสดงออกเป็นของอันน่าเกลียด ในวงนักปราชญ์ที่แสดงต่อท่านวันนี้ ขอได้เมตตาอโหสิกรรมแก่กรรมนั้นๆให้กระผมด้วย อย่าต้องให้ได้รับบาปหามทุกข์ต่อไปเลย เท่าที่เป็นอยู่เวลานี้ก็มีทุกข์อย่างพอตัวอยู่แล้ว ยิ่งจะเพิ่มความทุกข์ทรมานให้มากกว่านี้อีก ก็คงเหลือกำลังที่ตนเองจะทนรับต่อไปไหว ท่านถามเขาว่า ท่านเป็นผู้ใหญ่มีอำนาจวาสนามาก กายก็เป็นทิพย์ไม่ต้องพาหอบหิ้วเดินเหินไปมาให้ลำบากเหมือนมนุษย์ การเป็นอยู่หลับนอนก็ไม่เป็นภาระเหมือนมนุษย์ทั่วโลกที่เป็นกัน แล้วทำไมยังบ่นว่าทุกข์ ถ้าโลกทิพย์ไม่เป็นสุขแล้วโลกไหนจะเป็นสุขเล่า เขาตอบว่า ถ้าพูดอย่างผิวเผินและเทียบกับกายมนุษย์ที่หยาบๆ พวกกายทิพย์อาจมีความสุขมากกว่ามนุษย์ เพราะเป็นภูมิที่ละเอียดกว่า แต่กล่าวตามขั้นภูมิแล้วกายทิพย์ก็ย่อมมีความสุขตามวิสัยของภพภูมินั้นๆ สุดท้ายแห่งการสนทนาธรรม ท่านว่าบุรุษลึกลับมีความเลื่อมใสในธรรมเป็นอย่างยิ่ง และปฏิญญาณตนถึงพระไตรสรณคมตลอดชีวิต กล่าวอ้างท่านพระอาจารย์มั่นเป็นสรณะ และเป็นองค์พยานด้วย พร้อมทั้งความอารักขาแก่ท่านพระอาจารย์มั่นเป็นอย่างดี และขอนิมนต์ท่านพักอยู่ที่นี่นานๆ ถ้าตามใจเขาแล้ว ไม่อยากให้ท่านจากไปสู่ที่อื่นตลอดอายุของท่าน เขาจะเป็นผู้คอยดูแลรักษาท่านทุกอิริยาบถ ไม่ให้มีอะไรเบียดเบียนหรือรังแกท่านได้เลย ความจริงแล้วเขาไม่ใช่บุรุษลึกลับและมีร่างกายดำสูงใหญ่ ดังที่แสดงภาพต่อท่าน แต่เขาเป็นหัวหน้าแห่งรุกขเทวดา ซึ่งมีบริษัทบริวารมากมายอาศัยอยู่ในภูเขา และสถานที่ต่างๆ มีเขตบริเวณกว้างขวางติดต่อกันหลายจังหวัด มีนครนายกเป็นต้น นับแต่ขณะจิตท่านสงบลง และระงับโรคจนหายสนิทไม่ปรากฏเลย ประมาณเที่ยงคืน กับที่ลุกขเทพมาเกี่ยวข้องและสนทนาธรรมกัน จนถึงเวลาจากไป และจิตถอนขึ้นมาก็ประมาณสี่นาฬิกา คือสิบทุ่ม โรคที่กำลังกำเริบขณะที่นั่งทำสมาธิภาวนา พอจิตถอนขึ้นมาก็ปรากฏว่าหายไปโดยสิ้นเชิง ไม่ต้องอาศัยยาอื่นรักษาอีกต่อไป โรคหายได้เด็ดขาดด้วยธรรมโอสถทางภาวนาล้วนๆ จึงเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากสำหรับท่านในคืนวันนั้น พอจิตถอนขึ้นมาแล้ว ท่านทำความเพียรต่อไป มิได้หลับนอนตลอดรุ่ง เมื่อออกจากที่ภาวนาแล้วร่างกายก็ไม่มีการอ่อนเพลีย แต่กลับกระปรี้กระเปร่าขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย คืนวันนั้นท่านได้เห็นความอัศจรรย์หลายอย่าง คือเห็นอานุภาพแห่งธรรมที่สามารถยังเทวดาให้หายพยศ และเกิดความเลื่อมใสหนึ่ง จิตรวมสงบลงเป็นเวลาหลายชั่วโมง และเห็นความอัศจรรย์ในขณะที่จิตสงบ อยู่อย่างมีความสุขหนึ่ง โรคที่เคยกำเริบอยู่เสมอจนควรเรียกได้ว่าเป็นโรคประเภทเรื้อรัง ได้หายไปโดยสิ้นเชิงหนึ่ง จิตได้หลักยึดเป็นที่พอใจ หายสงสัยในสิ่งที่เคยเป็นมาหลายชนิดหนึ่ง อาหารที่ฉันลงไปในตอนเช้า แต่วันหลังกลับทำการย่อยตามปกติหนึ่ง ความรู้แปลกๆปรากฏขึ้นมากมาย ทั้งประเภท ถอด ถอน และประเภทประดับความรู้ตามวาสนาหนึ่ง ในคืนต่อไป ท่านบำเพ็ญเพียรด้วยความสะดวก และมีความสงบสุขทางใจอย่างบอกไม่ถูก ร่างกายก็เป็นปกติสุข ไม่มีอาการใดมาก่อกวน บางคืนยามดึกสงัดก็ต้อนรับพวกรุกขเทพที่มาจากทิศต่างๆ จำนวนมากมาย โดยมีเทพลึกลับที่เคยทำสงครามวาทะกับท่านอาจารย์ เป็นผู้ประกาศโฆษณาให้ทราบ และเป็นหัวหน้าพามา คืนที่ไม่มีเรื่องมาเกี่ยวข้อง ท่านก็จะสนุกบำเพ็ญสมาธิภาวนา